สวัสดีครับ ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้จะมาสอนร้อยรักบีบนะครับ แทนดอกมะลินะครับ ก็อันนี้จะเป็นชายอุบะนะครับที่รูดไว้แล้วนะครับ อันนี้ใช้ก้นเข็มร้อยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ดอกรักพลาสติก2ดอกนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ บีบ ด้าน 3 ก็คือ 3 ให้เป็นแบบนี้ เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะร้อยเป็น 3 แฉกแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ 4 ชั้นนะครับ ร้อยจนไปให้ครบ 4 ชั้นนะครับ ก็จะร้อยแบบนี้นะครับ เป็นลักบีบช่วงดอกมะลิ ที่มีราคาสูงนะครับ ก็สามารถ ใช้ ดอกรักแทนดอกมะลิได้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ผมใส่ 4 ชั้นนะครับ หรือเพื่อนๆ FC จะใส่ให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้พวงแบบนี้ผมจะขายประมาณ 20 บาทนะครับ ก็ จะได้แบบนี้นะครับ ก็อีกข้างหนึ่งก็จะร้อยเหมือนกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ เรามารูดกันเลยนะครับ อันนี้เป็นชายอุบะนะครับ อุบะผมจะใช้อุบะคู่เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆดอกดาวเรืองดอกใหญ่เพื่อนๆจะใช้อุบะดอกเดียวก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆรูดนะครับ พยายามดูชายอุบะ ด้านล่างให้เสมอกันนะครับ ถ้าไม่เสมอกันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ ก็รูดให้เหมือนกัน ทั้งสองข้างนะครับ ดูปรับแต่งชายอุบะให้เท่ากันนะครับ ส่วนโบที่ใช้นะครับจะเป็นโบกลางนะครับ อันนี้ออกเป็นแบบนี้นะครับ วิธีผูกก็เหมือนเดิมนะครับ ไขว้กันนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดนะครับ ผมจะใช้นิ้วโป้งกดแล้วก็ดึงเชือกนะครับ ผูกกัน2ทบนะครับ กันหลุดนะครับ แล้วก็ตัดห่างประมาณ1เซนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ผูกเหมือนกันนะครับ วิธีร้อยแบบนี้ ก็ จะดีกว่าดอกมะลินะครับ ถ้าขายไม่หมด อันนี้เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ